สวัสดีครับ วันนี้ผม มีโอกาสได้มาพูดคุยเล่าประสบการณ์ในเรื่องของเอ่อภารกิจทางด้านยานยนต์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอาเซียน นะครับสำหรับสมาชิกนะครับของทางสถาบันยานยนต์นะครับ แล้วก็บุคคลที่สนใจทั่วไป นะครับ สิ่งที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ ข้อตกลงการยอมรับผลการตรวจสอบรับรองร่วมนะครับของกลุ่มประเทศอาเซียน นะครับ ข้อตกลงดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับได้เริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ เป็นการที่ประเทศสมาชิกเนี่ยในอาเซียนเนี่ย ได้มีความร่วมมือ นะครับที่จะมาพิจารณาเรื่องของมาตรฐาน แล้วก็ผลการตรวจสอบรับรองของผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งโดยพิจารณาตามกรอบของ อัตราภาษีพิเศษที่เท่าเทียมกัน หรือเราเรียกว่า Agreement on the Common Effective Preferential Tariff Scheme for ASEAN Free Trade Area นะครับ ซึ่ง การดำเนินการความร่วมมือดังกล่าวเนี่ยก็มีเป้าหมายเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับทางการค้า ขจัดอุปสรรคทางการค้าของกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยทั้งในทางด้านภาษีแล้วก็ที่ ไม่ใช่ภาษีนะครับ เป็นการสนับสนุนให้เกิดเขตการค้าเสรีของอาเซียนที่เราเรียกว่า อาฟตา นะครับ หรือว่า ASEAN Free Trade Area ซึ่งในที่ประชุมคณะ รัฐมนตรีเศรษฐกิจของอาเซียนนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยนะครับ ทางที่ประชุมก็ได้มีมติให้จัดตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษานะครับ ด้านของการมาตรฐานและก็คุณภาพ ที่เราเรียกว่าเป็น ASEAN Consultative Committee for Standard and Quality นะครับหรือเราคุ้นเคยกันดีในชื่อย่อนะครับว่า เอ ซี ซี เอส คิว นะครับ คณะทำงานชุดนี้นะครับ ซึ่งทางรัฐมนตรีอาเซียนได้มีการแต่งตั้งขึ้นมาคณะกรรมการชุดนี้นะครับ ก็เพื่อ ทำให้เกิดการมีการดำเนินการเพื่อเกิดการเคลื่อนย้ายนะครับ โดยเสรีของการลงทุน ของบริการหรือว่าของผลิตภัณฑ์นะครับ ในกลุ่มประเทศอาเซียน นะครับ ซึ่ง มีปัญหาอุปสรรคเนี่ยก็เนื่องจากเป็นเกิดจากมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีหรือที่เราเรียกว่าเป็น non-tariff trade barrier นะครับ คือการที่ประเทศสมาชิกเนี่ยมีการกำหนดมาตรฐาน นะครับกฎระเบียบนะครับเป็นมาตรฐาน standard หรือว่ากฎระเบียบเป็นเป็นเป็น regulation นะครับขึ้นมาเนี่ยที่มีความแตกต่างกันหรือรวมทั้งผลการตรวจสอบรับรองด้วย คณะกรรมการที่ปรึกษาด้านมาตรฐานและคุณภาพของอาเซียนเนี่ย เอ ซี เอส คิว นะครับได้มีการกำหนดมาตรการขึ้นมาหลายประการเพื่อขจัดอุปสรรคทางการค้าดังกล่าว มาตรการแรกเนี่ยก็จะเป็นมาตรการเรื่องของการปรับมาตรฐานหรือเราเรียกว่า Standard Harmonization การปรับมาตรฐานนี่นะครับก็มุ่งเน้นให้มาตรฐานของแต่ละประเทศเนี่ยนะครับมีความสอดคล้องกับมาตรฐานสากล คือถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ทั่วไปเนี่ยก็จะใช้มาตรฐานของ ไอ เอส โอ เป็นหลัก นะครับ ถ้าเป็นมาตรฐานเรื่องของ ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับก็จะใช้มาตรฐานของ International Electrotechnical Commission หรือว่า ไอ อี ซี นะครับ ส่วนมาตรฐานของยานยนต์และชิ้นส่วนเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานของ The United Nations Economic Commission for Europe หรือว่า ยู เอ็น Regulation ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ เป็นเป็นบรรทัดฐานนะครับ ส่วนมาตรการอันที่สองนะครับเป็นเรื่องของการจัดทำข้อตกลงยอมรับร่วมนะครับ หรือว่าเป็น เอ็ม อาร์ เอ นะครับ เป็น Mutual Recognition Arrangement นะครับ มาตรการนี้เนี่ยเป็นการทำความตกลงเพื่อยอมรับผลการตรวจสอบรับรองของประเทศสมาชิกนะครับ ว่าเป็นไปตามมาตรฐานโดยที่ไม่ต้องมาทำการตรวจซ้ำอีก นะครับ คือ test ที่เดียวแล้วก็ยอมรับร่วมกัน นะครับสำหรับอีกมาตรการหนึ่งนะครับ ก็เป็นการพัฒนาระบบด้านระเบียบให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ที่เราเรียกว่าเป็น เป็น Single Regulatory Regime นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นการทำให้กฎระเบียบของประเทศต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการตรวจสอบรับรองของอาเซียนเนี่ยมีความสอดคล้องกันนะครับ เป็นที่ยอมรับซึ่งกันและกัน แล้วก็สอดคล้องกับมาตรฐานสากลด้วยนะครับ คณะกรรมการที่ปรึกษานะครับ ด้านมาตรฐานและคุณภาพของอาเซียนเนี่ยนะครับ ได้มีการจัดตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับ โดยที่ประกอบขึ้นด้วยคณะทำงานแต่ละคณะเนี่ย ผู้แทนเนี่ยก็จะเป็นผู้แทนจากหน่วยงานที่มี authority หรือว่าเป็นหน่วยงานที่เป็นผู้กำกับดูแลตามกฎหมายของประเทศสมาชิก นะครับ มาทำหน้าที่ดังกล่าวนะครับ ในการศึกษาแล้วก็หาแนวทางในการที่จะมาปรับมาตรฐาน หรือการยอมรับผลตรวจสอบรับรองร่วมกันนะครับในอาเซียน นะครับ โดย พิจารณาแนวทางดังกล่าวเนี่ยนะครับ โดยมีการเน้นในสามด้านนะครับ คณะทำงานเนี่ยด้านที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นด้านมาตรฐานและการตกลง การยอมรับร่วม หรือเราเรียกว่า Standard and เอ็ม อาร์ เอ นะครับ ด้านที่สองก็คือการตรวจสอบรับรองนะครับ หรือว่า Conformity Assessment ส่วนด้านสุดท้ายด้านที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของระบบมาตรวิทยาหรือ Metrology นะครับ ซึ่งนอกจากนะครับคณะทำงานในสามด้านนี้แล้วเนี่ยนะครับ ยังมีการกำหนดคณะงานนะครับ รายสาขาของอุตสาหกรรมด้วย ไม่ว่าจะประมาณสิบสาขานะครับในอาเซียนที่เขาจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันก่อนเนี่ยนะครับ ในขณะนี้ก็จะมีเรื่องของผลิตภัณฑ์ยาง นะครับ มีเรื่องยานะครับ ยาแผนโบราณ นะครับ มีเรื่องของสารเคมีนะครับ มีเคมีภัณฑ์นะครับ เรื่องเครื่องสำอาง นะครับ มีเรื่องของอาหารเสริม นะครับ มีวัสดุก่อสร้างนะครับ แม้กระทั่งอีคอมเมิร์ซ นะครับ แล้วก็ลืมไม่ได้ก็คือยานยนต์และชิ้นส่วนของเรา นะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในคณะทำงานที่เป็นรายผลิตภัณฑ์ที่ทางอาเซียนได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อกำกับดูแลในด้านนี้ แล้วก็ การตั้งคณะทำงานของยานยนต์ขึ้นมาเนี่ยก็ได้มีการตกลงกันว่านะครับในระยะแรกเนี่ยหรือว่าในเฟสที่หนึ่งเนี่ย นะครับเขาจะได้มีการศึกษานะครับการทำความตกลงยอมรับร่วม นะครับของผลิตภัณฑ์ยานยนต์เนี่ยตามกฎระเบียบของ ยู เอ็น หรือว่า ยู เอ็น อาร์ เนี่ยสิบเก้ารายการขึ้นมาก่อน นะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่เขาจะมาดำเนินการนะครับเสร็จแล้วเนี่ยในขณะนี้นะครับทางอาเซียนเนี่ย ได้มีการเวียนเรื่องของเอ่อเอกสารการยอมรับข้อตกลงเนี่ยนะครับหรือว่า agreement เนี่ยให้กับทางประเทศสมาชิกลงนามนะครับให้ครบทั้งสิบประเทศนะครับแล้วก็เข้าใจว่าขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับทั้งสิบประเทศนี้และจากการลงนามทั้งสิบประเทศนี้เนี่ย ก็จะไปมีผลให้เกิดการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าเป็นเป็นอาเซียน Automotive Committee คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยเขากำหนดบทบาทไว้เลยนะครับก็จะเป็นทำหน้าที่ในการที่จะมาพิจารณาเรื่องของ กรอบการมาตรฐานการยอมรับร่วมกันนะครับของผลิตภัณฑ์ยานยนต์และชิ้นส่วน นะครับโดยที่จะมีตัวแทนนะครับหนึ่งเดียวจากแต่ละประเทศสมาชิกของอาเซียนเข้าไปอยู่ใน เอ ซี ซี ดังกล่าว นะครับซึ่งก็มีกรอบระยะเวลาในการก่อตั้งเนี่ย เอ ซี ซี เนี่ยจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปีนับจากวันที่สมาชิกตัวแทนของประเทศสมาชิกได้ลงนามครบถ้วนแล้ว นะครับอันนี้ก็คือความคืบหน้าที่ผมอยากจะมานำเรียนในวันนี้นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีภาวะของโควิดก็ตามเนี่ยนะครับการประชุมเรื่องของอาเซียน นะครับ เอ็ม อาร์ เอ เนี่ยก็ไม่ได้หยุดไปนะครับเราจะมีการประชุมครั้งต่อไปโดยทาง ทางออนไลน์นะครับจะมีการประชุมทางซูมออนไลน์เนี่ยของประเทศสมาชิกที่เขากำหนดเอาไว้ในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ มกราคม ในในปีถัดมาเนี่ยในเดือนหน้านี่เองนะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับซึ่งทางสถาบันยานยนต์ นะครับทางหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสำนักงานมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นทางกรมขนส่งทางบกซึ่งท่านก็มีตัวแทนเป็นตัวแทนอยู่แล้วในที่ประชุมนี้เนี่ยก็คงจะได้ร่วมกันนะครับร่วมกับทางสมาคมยานยนต์สมาคมชิ้นส่วน นะครับภาคส่วนทางเอกชนต่างๆเนี่ยก็คงจะร่วมหารือกันถึงแนวทางในการที่จะดำเนินการให้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติในเรื่องของการยอมรับมาตรฐานและการ ยอมรับผลทดสอบร่วมกัน นะครับในการประชุมครั้งนี้นะครับและถ้าหากว่ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยนะครับผมก็จะมารายงานให้ท่านได้รับทราบต่อไปครับขอบพระคุณครับ